มาแล้วครับ กับเรื่องราวที่หลายคนน่าจะกำลังคิดและก็กังวลใจกันอยู่เลย นั่นก็คืออนาคตของการทำงานในยุคที่ เอ ไอ กำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรามากขึ้นทุกทีทุกที คือคำถามเนี้ยมันวนเวียนอยู่ในหัวของพวกเราหลายคนเลยใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ เอ ไอ เนี่ยจะมาแย่งงานเราไปหมดหรือเปล่า แต่เชื่อไหมครับว่าหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกเทคโนโลยีเลยนะ เขามีคำตอบที่แบบโอ้โห อาจจะทำให้เราอึ้งไปเลยก็ได้ ใช่แล้วครับบิลเกตส์เขาบอกเองเลยนะว่าต่อให้โลกจะหมุนไปอีกเป็นร้อยปี ก็ยังมีอยู่หนึ่งอาชีพที่ เอ ไอ ทำแทนได้ไม่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โห ฟังแล้วน่าสนใจขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะครับว่ามันคืออาชีพอะไรกันแน่ ไปดูกันเลยครับ และอาชีพที่ว่านั่นก็คืออาชีพโปรแกรมเมอร์นั่นเองครับ บิลเกตส์เขาเชื่อแบบสุดใจเลยว่า ไม่ว่า เอ ไอ จะพัฒนาไปเก่งกาจแค่ไหนนะ งานนี้ยังไงยังไงก็ต้องใช้ฝีมือมนุษย์อยู่ดี เอ๊ะ แล้วทำไมเขาถึงมั่นใจได้ขนาดนั้นล่ะ มันมีอะไรพิเศษเหรอ คือคำตอบมันอยู่ที่ทักษะบางอย่างครับ ที่เป็นของมนุษย์เราโดยเฉพาะเลย เอ ไอ เนี่ยยังไงก็เลียนแบบได้ไม่เหมือน ทักษะที่ว่าเนี่ยนะครับ มันก็คือพวกการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมากๆ ความคิดสร้างสรรค์แบบที่ไม่มีกรอบ หรือแม้กระทั่งเซนส์ในการหาบั๊กเล็ก ๆ ที่ซ่อนอยู่ในโค้ดนะครับ คือมันต้องใช้วิจารณญาณที่ละเอียดอ่อน ต้องมองภาพรวมให้ออก ซึ่งพูดกันตามตรง เอ ไอ มันยังไปไม่ถึงจุดนั้น เพราะฉะนั้นในมุมของเกตส์เนี่ย เอ ไอ ไม่ใช่คนที่จะมาแทนที่เรานะครับ แต่เป็นเหมือนผู้ช่วยที่โคตรจะทรงพลังเลยต่างหาก ยิ่งในสายงานที่มันซับซ้อนสุดๆ อย่างพวกชีววิทยาหรือพลังงานเนี่ย การจะให้ เอ ไอ มาทำงานแทนคนได้ทั้งหมด โอ้โห ยังอีกไกลเลยครับ แต่เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิครับ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่คิดแบบบิลเกตนะ ในวงการเดียวกันเนี่ย ก็มีคนที่มองไปอีกทางแบบคนละเรื่องเลย และตรงนี้แหละครับที่การถกเถียงมันเริ่มจะดุเดือดขึ้นมา และคนนั้นก็คือเจนเซนหวง ซี อี โอ ของ NVIDIA เลยครับ โอ้โห คนนี้มองต่างแบบสุดขั้วเลย เขาพูดชัดๆเลยมาว่ายุคของโปรแกรมเมอร์มันจบไปแล้ว แถมยังแนะนำเด็กรุ่นใหม่ด้วยซ้ำว่าอย่าไปเรียนเขียนโค้ดเลย ไปทำอย่างอื่นดีกว่า โหแรงมากครับ เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ นี่คือการปะทะกันของยักษ์ใหญ่ในวงการเทคเลยนะ ฝั่งหนึ่งบอกว่าสบายไปอีกร้อยปี อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าจบแล้ว ยุคนี้มันจบไปแล้ว โอ้โห แล้วเราจะเชื่อใครดีล่ะเนี่ย แล้วความกังวลเนี่ยมันไม่ใช่แค่การถกเถียงกันเล่นๆนะครับ แต่มันเริ่มเป็นเรื่องจริงแล้ว ดูอย่างที่มาร์คเบนิออฟ ซี อี โอ ของ Salesforce พูดสิครับ เขากำลังคิดกันหนักเลยว่าจะจ้างวิศวกรซอฟต์แวร์เพิ่มดีไหมในปีหน้า เพราะอะไรนะเหรอ ก็เพราะ เอ ไอ มันทำงานแทนได้เยอะขึ้นแล้วนะสิ ใช่ครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ Salesforce นะ ซี อี โอ ของ Anthropic ที่เป็นบริษัท เอ ไอ ดังเลยเนี่ย ก็ออกมาเตือนเหมือนกันว่างานออฟฟิศระดับเริ่มต้นอาจจะหายไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วย ฟังแล้วก็ใจหายเหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้เราเห็นแล้วว่ามีสองฝั่งที่คิดต่างกันสุดๆเลย แล้วมันมีทางสายกลางบ้างไหม มีคำตอบที่มันดูสมดุลกว่านี้หรือเปล่า คำตอบคือ มีครับ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเขาเชื่อว่า อนาคตมันไม่ใช่การแทนที่หรอก แต่มันคือการทำงานร่วมกันต่างหาก หนึ่งในคนที่คิดแบบนี้ก็คือเดมิส ฮัสบิส ซี อี โอ ของ Google DeepMind ครับ เขามองว่า เอ ไอ จะเข้ามาเป็นเหมือนเครื่องมือชั้นยอดเลยนะ ที่ช่วยให้มนุษย์เราทำงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ใช่เข้ามาเพื่อจะแย่งงานเราไปซะหมด มุมมองแบบนี้มันเปลี่ยนภาพไปเลยนะครับ จากเดิมที่เป็นคนสู้กับ เอ ไอ กลายเป็นคนบวกกับ เอ ไอ ซึ่งมันก็ไปตรงกับแนวคิดของบิล เกตส์เป๊ะเลยที่ว่า เอ ไอ จะเป็นเหมือนผู้ช่วยชั้นดี ที่ปลดปล่อยให้เราไปทำงานที่มันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ งานที่มันซับซ้อนกว่าเดิมได้นั่นเอง และเรื่องทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราล่ะ โอเค ถ้าลักษณะของงานมันกำลังจะเปลี่ยนไปจริง ๆ แล้วเราต้องเตรียมตัวยังไง ทักษะแบบไหนกันแน่ที่จะกลายเป็นของมีค่าในอนาคต คือถึงแม้อาชีพโปรแกรมเมอร์อาจจะยังอยู่ต่อนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย มันก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนดัง ๆ เลยนะว่า เราหยุดนิ่งไม่ได้แล้ว เราทุกคนต้องปรับตัว ต้องพัฒนาทักษะใหม่ ๆ อยู่ตลอดเวลา และถ้าสรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ จะเห็นเลยว่าทักษะที่สำคัญที่สุดในยุค เอ ไอ เนี่ยอาจจะไม่ใช่การเขียนโค้ดได้เก่งที่สุด แต่คือความคิดสร้างสรรค์กับการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนต่างหากสองอย่างนี้แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เรายังคงเป็นมนุษย์ที่เครื่องจักรทดแทนไม่ได้ สุดท้ายแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ว่าคนจะสู้กับเครื่องจักรได้ไหมนะครับ แต่มันน่าจะเป็นแล้วถ้าคนกับเครื่องจักรร่วมมือกันล่ะ เราจะสร้างอะไรที่มันสุดยอดได้บ้าง นี่แหละครับ คือคำถามที่เราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไป ขอบคุณที่ติดตามครับ